เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้ Honda Civic ครับโฉม4 ดอสวยเงางามมาเลยทีเดียวนะครับ ก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆตามสเกิร์ตตามกันชนนะครับ มีชุดแต่งให้รอบคันเลยนะครับ สเกิร์ตรอบคัน มีสปอยเลอร์หลังด้วยนะครับ ติดฟิล์มใหม่ นะครับเล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ใช้น้ำมันล้วนๆ เครื่องเดิมครับ เครื่องหัวฉีด กระจกไฟฟ้าครับ เดี๋ยวก็รีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับ เครื่องเกียร์ดีครับ ช่วงล่างดี เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดัง แอร์เย็นนะครับ รถก็โดยรวมพร้อมใช้งานครับ ตามรูปนี่เลยครับ ภายในยังสวย ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ ไปดูตัวจริงกันก่อนครับ ประกอบการตัดสินใจเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับ ภายในยังสวยสะอาดอยู่เลยครับคันนี้ทั้งหน้าทั้งหลังครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่ประโคนชัยครับ จังหวัดบุรีรัมย์ท่านใดหารถโซนนี้อยู่ก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ครับ เบอร์โทรรายละเอียดเด้งขึ้นมาครับ ราคา 49,000 บาทนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะครับ ก็รีวิวกันเรื่อยครับ ภายในห้องโดยสารสะอาดครับตามรูปได้เลย ห้องเครื่องเดิมๆ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ราคา 49,000 บาทครับ Civic ปี 95 สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ